ทุกๆคนค่ะทิวลิปไปเจอคลิปมือถือรุ่นนี้มาค่ะอันเล็กๆ สามารถพับได้ มีกล้องถ่ายรูปด้วยค่ะ
มี
แต่ของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวทิวลิปจะสอยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะนี้ทิวลิป
อัน
pre-order มานะคะ เห็นกล่องเอ๊ะหน้ากล่องมันเป็นสีฟ้าแต่เราสั่งสีม่วงนี่นาเขามีให้เราเลือกหลายสีนะคะ เปิดกล่องออกมาก็เป็นสีม่วงจริง
นี่นะคะ
ๆ ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่น้องก็สามารถพับได้รุ่น
รุ่น
ไอ สิบหก Pro นะคะมีกล้องที่ฝาพับทั้งหมด
มี
สาม ตัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดใส่ memory card นะคะชาร์จแบตตรงนี้อาทิวลิปเปิดเครื่องแล้วนี่จะเป็นเมนูของเขาทั้งหมดโอ้โหเขามีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ทุกคนดูดิอ่ะต่อมาเดี๋ยวทิวลิปจะลองใส่ memory card แล้วก็ใส่ซิมเข้าไปดูนะคะว่ามันจะสามารถถ่ายรูปโทรเข้าโทรออกได้หรือเปล่าไปที่เมนูคาเมล่านะคะ
เลือก
ปรากฏว่าถ่ายรูปไม่ได้ค่ะ เขาบอกว่าไม่มี memory card อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรเพื่อนๆทราบไหมคะ
อัน
ต่อไปทิวลิปจะลองโทรเข้าเบอร์นี้ดูค่ะ ปรากฏว่าน้องสามารถโทรเข้าได้นะคะ ทุกคน
ใช่ทิวลิปตอกตอกช่อปีราชดะไหมคะ
เปิดลำโพงได้ด้วยรู้จักทิวลิปตอกตอกชอบปีราชดะไหมคะ แล้วเขาก็จะแถมใส่คล้องคอไว้สำหรับห้อยแบบนี้ด้วยค่ะ
ละ
เพื่อนๆน่ารักไหมคะ ใครสงสัยอะไรอยากให้ทิวลิปรีวิวสินค้าอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปของทิวลิปได้เลยนะคะ